มาค่ะ คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ตัวอย่างของอาทิตย์หน้ากันนะทุกคน ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนแอดไหม ตัวอย่างนี่คือพอออกมาใหม่ปุ๊บก็ดูวน พอมันออกมา2ตอนก็ดู2ออก4ก็ดู4ออก6ก็ดู6แล้วก็ดูวนอยู่นั่นแหละ มาถึงค่ะ ตัวอย่างอันแรกนะคะ ตัวอย่างตอนที่ 19 อันนี้เนี่ยนะมันจะเป็นตอนต่อเนื่องกันก็คือตอนที่ 18 เนี่ยพระเอกมาประกาศราชโองการใช่ปะแล้วที่งานเลี้ยงเนี่ยพระเอกก็หาจังหวะให้นางเอกเนี่ยออกมาคุยกัน2คน ก็คือเพื่อที่จะร่ำลาใช่ไหมดูทรงแล้วเหมือนกับว่าครั้งนี้เนี่ยนะจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่จะได้คุยกัน2ต่อ2หลังจากนี้ไปก็คือจะกลายเป็นคนที่รู้จักกันแต่แบบเหินห่างเพราะว่านางเอกก็กำลังจะแต่งงานถูกไหม ส่วนพระเอกก็กำลังจะไปปราบกบฏอ๋องยงโดยที่ไม่รู้ว่าจะรอดกลับมาหรือเปล่า ใดๆก็คืออู๋เหล่ยหล่อไปไหนทุกคน ฉากที่แบบซูมที่หน้าอู๋เหล่ยแล้วก็แบบว่ามีใบไม้ปลิวเนี่ยนะ คือไม่ไหวแล้วฉันดูฉากนี้วน3รอบ5รอบ8รอบหล่อเหลือเกินหล่อใจละลายมากเลยจ้ะ พอมาถึงตัวอย่างตอนที่ 20 เขาเริ่มขยายปมชีวิตของพระเอกมากขึ้นแล้วนะท่าทางว่าเรื่องกบฏอ๋องยงเนี่ยทำให้พระเอกเนี่ยนะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องการสับเปลี่ยนอาวุธ ซึ่งไอการสับเปลี่ยนยักยอกอาวุธเอาของแย่ๆมาให้ทหารใช้เนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้บ้านพระเอกคือตายยกครัวญาติทางฝั่งแม่สกุลหัวนี่คือตายหมดเลยนะพระเอกเนี่ยเหมือนจะได้ความลับได้เรื่องได้ราวอะไรมาแล้วสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเผชิญหน้ากับฮ่องเต้แต่ว่าสิ่งนี้นี่คือทำเอาฮ่องเต้คือทรงพระพิโรธพระเอกอย่างแรงดูจากตัวอย่างนี่คือเราจะเห็นได้ชัดว่าเรื่องความแค้นเนี่ยเป็นเรื่องที่พระเอกเนี่ยติดอยู่ในใจโอ้โหเป็นยิ่งกว่าดาบที่แทงอยู่ในหัวใจพระเอกอีกอะพระเอกคืออยากจะแก้แค้นเรื่องนี้เหมือนกับว่าทั้งชีวิตเนี่ยมีอยู่เพื่อเรื่องนี้จริงๆสงสารพระเอกมันเป็นความแค้นอะไรกันแน่อยากรู้รายละเอียดสุดๆเลยทุกคน แล้วพอมาถึงตอนที่ 21 นะ นอกจากเรื่องราวพระเอกที่เราจะได้รู้เพิ่มแล้วท่าทางงานมั่นระหว่างนางเอกกับโหลเหยาเนี่ยถึงเวลาแคนเซิลล้มเลิกแล้วแหละท่าทางจะเหมือนกับในนิยายตรงที่ว่าแม่ทัพเหอเนี่ยนะสู้กับกบฏอ่องยงจนตัวตายแล้วก็ขอร้องให้ลูกสาวหรือว่าเหอเจาจุนเนี่ยได้แต่งงานกับโหลเหยาซึ่งจริงๆแล้วว่าคือตอนแรกเนี่ยนะนางเอกเนี่ยก็ไม่อยากจะยอมโหลเหยาเองเนี่ยก็ไม่ยอมเช่นกันนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่า การมั่นหมายเนี่ยก็ได้รับการยกเลิก นางเอกเป็นคนไปพูดกับโหลเหยาด้วยตัวเอง พูดด้วยเหตุด้วยผลจนโหลเหยาเองก็ต้องยอมถอย แต่ว่าสงสารนางเอกมากนะ นางเอกคือจริงๆนางเอกเสียใจมากที่เรื่องนี้มันไม่ได้เป็นไปตามที่นางเอกหวัง นางเอกก็คือกลับมาวนลูปอีกแล้วว่าทำไมนางต้องเป็นคนที่ซวย เป็นคนที่โชคร้ายอยู่ร่ำไปด้วย เรื่องที่นางหวังไว้เนี่ยไม่เป็นจริงไปอีกเรื่องนึงแล้วว่าสงสารนางเอกอะ จ้าวลู่ซือคือแสดงดีโคตรเศร้าแล้วหลังจากที่นางเอกกับโหลเหยาเนี่ยยกเลิกงานมั่นไปแล้ว ก็ต้องไปเจอหน้ากันอีกครั้งในงานเลี้ยงคล้ายๆจะเป็นงานเลี้ยงล่าสัตว์ ซึ่งในนิยายเนี่ยงานเลี้ยงล่าสัตว์เนี่ยมันเกิดก่อนนะ ก่อนที่นางเอกกับโหลเหยาเนี่ยจะยกเลิกงานมั่นหมายกัน แล้วเราจะได้เห็นว่าพระเอกคือพูดขึ้นมาแล้วค่ะว่าเรื่องการมั่นหมายเนี่ยเรื่องแต่งงานเนี่ยพระเอกจะรับผิดชอบเอง ซึ่งตรงนี้แอดว่าก็ดีเหมือนกันนะถ้าเขาปรับมันจะได้ไม่ดูแบบว่าในนิยายนี่คือแบบว่าถอนมั่นเช้าแล้วก็มั่นใหม่เย็น อันนี้มันก็ดูแบบรวดเร็วไปนิดนึง ท่าทางจะมีช่วงเวลาให้เราได้แบบเตรียมตัวเตรียมใจ พอมาตัวอย่างตอนที่ 22 นะ ก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวของงานเลี้ยงล่าสัตว์ของราชวงศ์อยู่ค่ะ คือในนิยายงานเลี้ยงนี้ก็คือป่วนอลเวงน่าดู ซึ่งดูจากตัวอย่างนี้ก็ทางจะป่วนอลเวงเช่นกัน อุ๊ย อย่างดูเหมือนจะได้เจอกับคนที่น่าจะคู่กับนางหรือเปล่า อ้าว มีคนอื่นนอกจากชายหยวนโผล่เข้ามา ส่วนชีชีกับพี่รองเนี่ยเหมือนจะได้รับบาดเจ็บ อ้าว ชีชีคะ ไปดูแผลให้พี่รองต้องรับผิดชอบผู้ชายแล้วเปล่า เรื่องโวยวายทั้งหลาย เรื่องวุ่นวายทั้งหลายทำเอาฮ่องเต้คือโมโหอีกแล้ว ที่สำคัญในงานเลี้ยงนี้เนี่ยนะ พระเอกได้รับบาดเจ็บ คือพระเอกได้รับบาดเจ็บก็เพราะว่านางเอกเนี่ยนะ คือเบื่อสถานการณ์วุ่นวายก็แอบไปที่เจดีย์ร้างหอคอยร้างแล้วก็คือปีนขึ้นไปนั่งบนหลังคาอ่ะอันนี้นี่คือมาจากนิยายนะ ขยายความนิดนึงว่าและอีตอนนี้เนี่ยแหละนางเอกก็ได้เจอกับพระเอก แต่ว่าสองคนนี้กลับได้ยินเหมือนกับว่ามี spy มีสายสืบสองคนแอบคุยกันแล้วระหว่างที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยดึงเชงเรื่อง spy เนี่ยทำให้กลับเข้ามาในงานเลี้ยงช้า พระเอกก็เลยแกล้งทำเป็นบาดเจ็บไม่ได้แกล้งหรอกบาดเจ็บจริง พระเอกก็คือหักแขนตัวเองค่ะแล้วก็บอกว่าบาดเจ็บแล้วนางเอกเข้ามาช่วยอ่ะเราก็เลยได้เห็นฉากที่แบบฮ่องเต้เข้ามาเจอพระเอกกับนางเอกในกระโจมด้วยกันนางเอกก็คือกำลังเป็นห่วงว่าพระเอกบาดเจ็บมากแค่ไหนอยู่ อุ๊ย จังหวะนี้คือจังหวะที่นางเอกได้เจอฮ่องเต้เป็นครั้งแรกแล้วทีนี้พอมาตัวอย่างตอนที่ 23 นะคะ นางเอกก็คือต้องมาดูแลพระเอกที่แขนเจ็บไงที่แขนหักใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอีท่าไหนคะพ่อโดนกีดกันค่ะ โดนไล่ออกไป อีท่าไหนพระเอกทำได้ไงคะเนี่ย แล้วนางเอกที่นี่นะคะ ยังไม่ทันจะดูแลพระเอกอะไรเลยมั้งเนี่ย แค่ดูสายตาพระเอกก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันละเขินจริงๆ อยากจะเป็นนางเอกมากเลยอะแก อยู่ดีๆ ท่านหญิงอุ้ยชางผู้คลั่งไคล้พระเอกก็โผล่เข้ามา มาทำไม มาเป็นก้างขวางคอเขา มาทำไมจ๊ะสาว มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะ แล้วทีนี้เราก็จะได้เห็นว่าบ้านนางเอกค่ะ พ่อกับแม่รวมทั้งนางเอก ได้รับการเรียกเข้าไปในวังอะถ้าตามนิยายคือฮ่องเต้ส่งราชโองการมาเรียกนางเอกเข้าวังไปนะ ก็คือจะเรียกมาให้ดูตัวใช่ไหมอะเรียกมาให้ฮ่องเต้กับฮองเฮาดูตัว แต่ว่านางเอกผู้กระโดกกระเดกนะ นอกจากจะอยู่ไม่สุขแล้วยังไปก่อเรื่องกับองค์หญิงห้า คือองค์หญิงห้าเนี่ยนางแอบชอบพระเอกใช่ไหม นางก็คือพาแก๊งพาพลพรรคมารังแกนางเอกเลยสิคะ แต่ว่าความสามารถของนางเนี่ยมีไม่สูงเท่าไหร่ ตอนที่รังแกนางเอกกลายเป็นว่าคนที่ยื่นมือมาช่วยนางเอกน่าจะเป็นพระเอกแน่นอนค่ะ ไม่ต้องสงสัย อันนี้เนี่ยนะเหมือนกับในนิยายเลยว่า แก๊งนี้นี่คือตั้งใจจะให้นางเอกเนี่ยเหยียบลงไปบนแก้วที่แตก โชคดีที่พระเอกมาช่วยเอาไว้ค่ะ โอ้โห ดูตัวอย่างนี้แล้วแบบฉันขอว้าไปตอนนี้เลยได้ไหมอะแกเขินมากหวานมาก ไม่ไหวแล้ว พระเอกโคตรจะปกป้องคนที่ตัวเองรักอะฉันอยากเป็นนางเอกจริงๆเลย ขนาดดูแค่ตัวอย่างนะเนี่ย แล้วภาพก็ตัดไปเป็นพระเอกค่ะ ให้ฮ่องเต้นะช่วยสู่ขอนางเอกให้ที โอ้ยอยากดูตอนนี้มากเลยทุกคน อันนี้เนี่ยนะมันเป็นตัวอย่างตอนที่เท่าไหร่ 24 ใช่ปะซึ่งภาคแรกเนี่ยนะมี 27 ตอน เราก็น่าจะแบบว่าเดาได้แล้วแหละว่า แสดงว่าภาคแรกเนี่ยน่าจะจบตรงที่แบบเรื่องราวดีๆ ระหว่างพระเอกกับนางเอกแน่เลยอะ ทั้งหมดนี้ที่แอดฝอยมาที่แอดเล่ามาเนี่ยก็คือตัวอย่างของอาทิตย์หน้านะคะ ตอนที่ 19-24 ค่ะ แล้วก็ใส่ไอที่แอดไปอ่านไปงมนิยายมานะทุกคน หวังว่าจะสนุกสนานกันนะคะ